สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าพามากิน ต้มกบอบอบด้วยกันค่ะ กบพ่อแม่ฝากมาให้นะคะ วันนี้ก็ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็วันนี้สุขสันต์วันศุกร์นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงและน่าจะเป็นวันพระด้วยนะคะโอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขใครไปลอยกระทงที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ มาค่ะ มากินกับสาวย่ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มาค่ะ วันนี้ต้มกบค่ะ กินกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อสาวย่าตำไว้แล้วนะคะเอ่อแจ่วพริกดิบมะกอกค่ะ มาเลยค่ะ มาแซ่บๆกับสาวย่าอืมแซ่บ บางคนบอก เอ้ย แค่ต้มกบมันจะแซ่บอะไรนักหนา อ้าว ต้ม ต้มก็ปรุงด้วยนะคะ ไม่ใช่ต้มแบบ ไม่ใช่ต้มเหมือนต้ม ไม่ใช่ต้มเหมือนต้มแจ่วนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ต้มใส่มะขาม ต้มใส่แบบปรุงรสบ้างนะคะ เหยาะน้ำปลาร้าลงไป เออ ให้น้ำซุปมันเข้มข้นอย่างนี้นะคะ บางคนจะบอก อุ้ย ต้มกบมันก็จืดแต่ว่าแซ่บว่ะ อืม ปรุงรสกับวันนี้ใครไปลอยกระทงไหนเนาะวันนี้อืมสาวย่าลืมน้ำสาวย่าลืมน้ำอะแบบไม่ต้องตัดต่อเลยไม่ไปเอาน้ำเลย อู้หูแบบไม่ต้องสต็อปเลย พอเมื่อกี้เดินไปเอาน้ำใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกบอสอึ้งกินกบ <laughs> เตี้ยๆป้อมๆ <laughs> อ้วนๆ ไม่ซีเรียสค่ะ สาวย่าพึงพอใจแล้ว กับตัวเอง เขามีตะกบกินเดือนใช่ไหม อันนี้อึ่งกินกบ <laughs> เรายากกระหยอกผู้เจ้าของอะ <laughs> ทางที่ดีที่สุด คนเรา จะหุ่นแบบไหนหน้าตาแบบไหน ไม่ควรไปบูลลี่กันค่ะ อันนี้สาวย่าจริงๆ อ้าว แล้วทำไมเหมือนทำเอามาเป็นช้อนกลางแล้วทำไมต้องซด อันเนี้ยมันซดได้น้อย น้ำก็เลยเอาอันนี้ ไม่ใช่ช้อนกลางค่ะ <laughs> ไหนแล้วอันนี้อะไรคะ ตับ อืม การที่เราทำกับข้าวเองเนี่ยนะคะ พูดตรง รับประกันได้ ก็ต้องสะอาด โอ้ สาวย่าล้าง ล้างกบนี่ จกขอก จกคอล้างทุกอย่าง แล้วอย่างหนึ่งแม่เขา ผ่าไอ้ เขาไอ้นี่ไส้ออกให้แล้วก็ดีเลย สบายบือ แต่ย่าไม่ได้ ถ้าสาวย่าจำได้ มาอยู่กรุงเทพได้อายุสิบสอง มาทำงาน เป็นขี้ข้าเขา อืม ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง บวกลบคูณหารเองแล้วกันว่าสาวย่ามาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้ว ตอนนี้หน้าที่สาวย่าก็ ดูแลพ่อแม่ และครอบครัว อือฮึ ขอโทษเนาะ ขอประทานอภัยนะคะ แซ่บจน ข้างย้อย ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินกบก็ อ่าเพราะว่ามันมีจริงๆ บางคนเขาก็ไม่กินนะคะกบเนี่ย บางคนกิน แต่เอาหนังออก จริงๆสาวย่าเอาหนังออกนะจ๊ะ ถ้าเป็นกบที่เขาซื้อตาม ตามตลาดที่ที่ในกรุงที่ในตลาดอย่างเงี้ย แต่นี้ทำไมสาวย่าถึง ไม่เอากบออก ไม่เอาหนังกบออก เพราะมันเป็นกบบ้านเฮาค่ะ กบกรุงเทพโอ้ย ใหญ่ปะนักมวยปั๊ม อันนี้กระดูกปากกบค่ะ อันนี้แห้งไปเนาะเอาน้ำซุปเติมหน่อย เติมอีก เกี่ยวมะกอก พริกดิบ ขอบขอบขอบคุณผู้ติดตามเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามา น่ารักมาก ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ส่วนมากถ้าใครมามาเยี่ยมบ้านสาวย่านะคะ ถ้าสาวย่าไปเยี่ยมคืนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากบางทีสาวย่าก็ จะไม่ได้ค่อยเม้น แต่ว่าจะไปกด โป้งให้ โป้งนี้ไม่ได้กดกันนะคะ เรารู้กัน <laughs> ว่าบางทีสาวย่าไม่ค่อยได้เม้นค่ะ ก็จะไป เพราะว่าไปปักตะไคร้ไปอะไรไว้แล้วก็มันจะมีการแจ้งเตือน สาวย่าก็จะรู้ สาวย่าก็ จะเข้าไปดู แบบว่าเพื่อนใหม่ โอ้โห แต่ละคนน่ารักมาก บางคนแบบ บ้านแบบสวยงามมากแบบโอ้ยปลูกปลูกต้นไม้อ่ะ สดชื่นอ่ะ สาวย่าชอบ เรื่องต้นไม้สาวย่าก็ชอบนะคะ แต่สาวย่าอยู่คอนโดเล็กๆ มันไม่ค่อยมีเนื้อที่ขนาดไม่มีเนื้อที่ สาวย่ายังเอาต้นไม้มาตั้งตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นี่ค่ะเอาต้นมุมต้นไม้มามาตั้งไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสองระเบียงมันเต็มหมดแล้วไงฮะอืมสองระเบียงมันเต็มหมดแล้วห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ อืม บางทีสาวย่าไปไว้ในห้องน้ำ ก็อย่างว่าล่ะ ต้นไม้ ต่อให้เขา ไม่ต้องอยู่ในแดดแต่ยังไงมันก็ต้องได้รับแสงอาทิตย์บ้างเนาะ ไม่กี่วันแล้วสาวย่าก็อืม ใบเริ่มเหี่ยว เริ่มแบบ เอ่อเหมือนบางครั้งกินน้ำเกินไปให้น้ำเยอะเกินไป แต่ให้น้ำเยอะเกินไปมันก็ขังสิเพราะมันไม่มีแสงแดดเนาะ อืม ก็ต้องยกเปลี่ยนทีนี้เพราะฉะนั้นมันมันมันก็ทำให้สาวย่าเรียนรู้ได้ว่า ต่อให้เขาจะอยู่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ อาทิตย์หนึ่ง หรือว่าถึงสิบวัน เราก็ควรที่จะยกเขา เอ่อมาออกออกแดดบ้างแล้วก็เปลี่ยนต้นไม้ตัวไอ้ต้นอื่นเข้าไป แต่บางชนิดก็อยู่ได้นานจริงอยู่ บางชนิดอยู่ได้นานค่ะแต่ว่า พอไม่เจอแสงแดดไม่อะไรเงี้ย ใบเขาก็จะเหมือนแบบ สีไม่สดนะฮะ ไม่รู้นะเจ้าย่าก็ ดูสังเกตสังเกตเอาเองอะค่ะไม่ได้อะไร กินไปพูดไปแซ่บไป จนลืมดูเวลา อืม อืม คลิปนี้ สาวย่าก็ขอ กลับสวัสดีนะคะแล้วก็ คลิปนี้สาวย่าลาคลิป แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไรแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะใครมาเยี่ยมบ้านสาวย่าเดี๋ยวสาวย่าไปเยี่ยมบ้านคืนนะคะแฟร์ๆค่ะ ไม่มีอะไรนะคะโอเคนะคะเรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันรักกันไว้เกิดรักกันไว้เถิดเนาะ <laughs> แบบร้องเหมือนแบบคนเหมือนเหมือนไม่ใช่คนไทยเหมือน เอ่อต่างด้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแต่ไม่ได้พูดถึง ไม่ได้บูลลี่เรื่องต่างด้าวแต่ว่าต่างด้าวไม่ต่างด้าวจะจนจะรวยทุกคนก็คือคนเหมือนกันค่ะ เอ่อเพราะว่าทุกคนยังต้องเดินต่อนะคะสาวย่าบางคนนี่มาพูดโอ้ยแบบเหมือนพูดข่มกันอะว่ารวยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่หรอกค่ะไม่ไม่ไม่จะเป็นหรอกค่ะถ้ารวยมากคุณก็เหินฟ้าเอาคุณก็ไม่ต้องเดินใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเอ้ยอีกอย่างหนึ่งก็ เออสาวย่าขอโทษขออภัยนะคะถ้าพูดอะไรผิดไปแล้วก็เอ่อติติชมติเตียนกันได้มีคอมเมนต์เอ่อมีแนะนำมีคำแนะนำอะไรที่ดีๆต่อกันก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย